สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ว วันนี้ผมก็มีเหรียญหนึ่งรุ่นมาให้พี่ๆทุกท่านชมกันครับ ก็คือ เป็นนี่ครับผม เป็นกล่องเลยครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับผม กล่องก็จะเขียนว่าหมายเลขนี่ก็เป็นน่าจะเป็นเลขลอตเตอรี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่ครับ จับฉลากรางวัลนี่ครับ เป็นรุ่นนี้ครับผม รวยคูณทองนะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาทที่โกรุ่นรวยคูณทองนะครับ นี่ครับ ในกล่องนี้ก็ไม่มีเหรียญนะครับพี่ๆครับผม <laughs> เหรียญเพราะอยู่เหรียญอยู่ตรงนี้แล้วนี่ครับผม เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ เพราะว่าเป็นนี่ครับขาวใสเลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นไงครับพี่ๆทุกท่านครับนี่ตาคมกริบนะครับ อย่างกับเนื้อเงินนะครับนี่ครับด้านหลังจะฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดเงินนะครับนี่ครับเป็นเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อคูณนะครับ ร่วมกันจัดสร้างขึ้นมานะครับ ก็เลยขึ้นชื่อชื่อว่ารุ่นรวยคูณทองนะครับนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็นเลขรอสอสองสามสามนะครับนี่ครับเลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งสี่สองนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนี่ครับแล้วก็จะต่อโค้ดด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับโค้ดเลขโค้ดนะครับเห็นชัดกันไหมครับกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสอีกแล้วครับนี่เป็นโค้ดใบใบโพนะครับเนี่ยนี่ครับโค้ดใบโพแต่นี่ครับหน้าคมกริบนะครับเส้นสายเห็นชัดหมดเลยครับพี่ๆครับนี่ครับผมเห็นหมดเลยครับลายผมเนี่ยครับนี่ครับเห็นเป็นเส้นสายเลยครับนี่ด้านนี้ครับเป็นเหรียญลงยาสีเหลืองนะครับ รุ่นนี้นี่ครับผมแล้วก็ข้างหลังจะฝังตะกรุดเงินเลยครับนี่นี่ครับผมแล้วก็นี่ครับผมเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับนี่ครับผมสวยๆเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ดูด้านหน้าครับผมจมูกไม่โดนนะครับจมูกสวยเลยนะครับนี่ครับคมกริบนะครับนี่นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ ขอบข้างครับนี่ขอบข้างนี้ผมต้อง <laughs> ขออภัยด้วยครับเพราะว่า เลี่ยมกรอบกันน้ำร้านเลี่ยมทำมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับผม แต่ด้านนี้ไม่ค่อยสวยเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำแต่ก็สวยในระดับหนึ่งครับแต่แบบก็ยังมีนี่ครับ เห็นไหมครับขอบตัดนะครับนี่ นี่ครับผม โอเคครับอันนี้ก็ เหรียญรุ่นรวยคูณทองมาให้ชมกันครับสวยๆเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ยังมีเหรียญรุ่น นี่ครับผม ยังไม่หมดนะครับเหรียญรุ่นกฐิน วัดตะโกนะครับนี่ครับผม ครับเผื่อเพื่อนพี่พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเช่าบูชากันได้นะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญรุ่น นี่อีกครับ นี่ นี่เหรียญพิมพ์ย้อนยุคนะครับ ให้ดู นี่ครับผม นี่ครับเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองจ๋านะครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับเหรียญรุ่นนี้ก็เปิดให้เช่าบูชาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเหรียญพิมพ์เหรียญหมื่นยันนะครับหมื่นยันรุ่นใหม่นะครับ และก็อ่าเหรียญรุ่นนี้ก็เปิดให้เช่าบูชาเลยนะครับรวยรุ่นรวยคูณทองครับเนื้ออัมปาก้าลงยานะครับ สวยๆกล่องเดิมครบนะครับเปิดที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งให้นะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ